โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
วันนี้เว้ยเรามีของน่ากินมานำเหนออีกแล้ว
คือเราไปเจอกับเมนูที่เราไม่สามารถห้ามใจกับความอยากกินได้จริงๆครับทุกคน
จะกินจะกินจะกิน
คือเมนูนี้ถูกเรียกด้วยหลายชื่อมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายที่กรอบที่สุดในโลกนะ
หรือว่าเป็นมันฝรั่ง 1000 ชั้น หรือมันมีอีกชื่อหนึ่งนะที่ดูน่ากลัวมาก ก็คือมันฝรั่ง 15 ชั่วโมง
ทำวันนี้แดกพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออใช่ มันมีหลายสูตรมากแต่ละสูตรเขาก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะใน YouTube เราขออนุญาตเลือกสูตรที่เราคิดว่าเราอยากทำแล้วกันเนาะก็คือต้นฉบับจะเป็นอันนี้
อันนี้ครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู
นี่ เราจะมาลองทำเราเรียกมันว่าอะไรเดียวชื่อมันเยอะมาก
เฟรนช์ฟรายทอด 1,000 ชั้น
ที่กรอบที่สุดในโลก
ใช้เวลาทำกว่า 15 ชั่วโมง ก็คือมึงรวมทุกชื่อ
ชื่อยาว ในเวอร์ชันของเรา
อันนั่นแหละ
<laughs> ไปดูกันว่า
เราจะทำเฟรนช์ฟรายที่กรอบที่สุดในโลกที่ใช้มันฝรั่ง 1,000 ชั้นที่ทำเป็นเวลานาน 15 ชั่วโมงสำเร็จไหมนะครับ
โดยการลองทั้งหมดกี่ที
พอแล้วไปทำกัน
ทำไมชื่อมันยาวจังวะพระเอกของเรานั่นก็คือ นี่ มันละฟัง
มันฝรั่งเว้ย
6 ลูกประมาณนะคะ หวังว่าจะพอน่าจะพอแหละ เดี๋ยวขอไปล้างแล้วก็ไปปลอกมาแบบ high speed จาง
นี่คือมะม่วงที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ
ทุยมันฝรั่งเว้ย
ล้อเล่นมันฝรั่งขั้นตอนต่อไปคือการฝานเขาให้ออกเป็นแผ่นบางๆครับเรามีนี่ กระชิง
ถ้าใครดูช่องเรามานานจะเคยเจอนางแล้ว
ใช่ในไอคลิปเลผักผลไม้นะครับ
ใช่ อันนั้นนี่คือแบบเราลองเอาผักผลไม้หลายๆชนิดมาทำเป็นเลกันนะคะ
ใช่เราก็จะมาทำการฝานเขาให้เป็นแผ่นบางๆอย่างนี้ครับทุกคน นี่ประมาณนี้แต่ว่าเป็นพันๆชิ้นเหมือนที่ชื่อของเขาบอกนะครับเราใช้ความเร็วนะครับแบบวรยุทธ์
นี่ ว้าว ไหนขอดูชิ้นหนึ่งหยิบมาให้ดูหน่อย
โอเค
นี่ดูดิมันก็จะได้แผ่นมันที่แบบกำลังบางกำลังดีเนี่ยประมาณแค่นี้เองเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปทำให้หมดครบทั้ง4อันนะจ๊ะ
5 minutes later.
เสร็จแล้วนี่คือมันฝรั่งที่เราฝานออกมาด้วยความรวดเร็ว นะครับต่อไปก็ต้องมีสิ่งที่เหมือนกับโมใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นแบบที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
แบบสำเร็จรูปเป็นฟอยล์ธรรมดา
ถ้าใค รมีแบบที่เป็นที่อบขนมก็จะเหมาะกว่าเอากระดาษนะครับรองอบนะครับมา
นี่
ทำให้หน่อยดิ
ทุย จาดา
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเอากระดาษรองอบมาลองไว้นะครับเราจะได้เอามันฝรั่งออกจากโมง่ายๆ
ใช่เขาจะได้ไม่ติดกับแม่พิมพ์ของเรานะแต่ก่อนจะใส่มันเนี่ยมันยังใส่ไปเลยโป้งๆอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ มันต้องมีส่วนผสมหมดหน้าที่ของล็อกแล้วเดี๋ยวเชิญคุณเช้งนะครับกลับมาทำตรงนี้ได้เลยนะครับ
ด้วยความสัตย์จริง จำสัดส่วนเป๊ะๆไม่ได้แต่อย่างน้อยรู้ว่ามีอะไรบ้างจำได้ว่ามันจะมีน้ำมันและก็เกลือกับผงปรุงรสซึ่งเขาบอกว่าแล้วแต่เราจะใช้อะไร
อืม
เราก็ขอใช้เกลือที่มันมีกลิ่นกระเทียม
อืม
บวกกับพริกไทยดำ
ใช่
แล้วก็ขาดไม่ได้มันจะต้องมีแป้งมัน
สาดมันลงไป
นี่เกลือกระเทียม
เป็นเกลือที่มีกลิ่นกระเทียมนะครับ
เอาประมาณนี้คลิปก่อนนั้นที่เป็นหมูปิ้งปลอมที่เราบอกว่ามันหอมกระเทียมอะก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ
อืม
แล้วก็พริกไทยดำ ก็ปรุงรสตามที่ชอบอะทุกคนใครชอบอะไรก็ใส่ไปตามนั้นนะน้ำมันพืชประมาณกระหย่อยนึงอะแล้วนี่อะไรใครเปิดขวดน้ำมันกูวะเปิดทั้งที่มึงช่วยดึงอีเส้นนี้ออกไปที่ กะนะคะทุกคนกะแล้วก็พระเอกเราสุดท้าย
กะ แป้งที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดสนุกมากนะครับ แป้งมัน
เอาสักประมาณ1ช้อนโต๊ะที่ตอนนี้กูว่าไม่น่า <laughs> ใช่แล้ว
จะใช้ช้อนทำไม
มันหล่นแล้ว
นั่นน่ะพอดี
อ่ะประมาณนั้นอะ ได้แล้วถุงมือ คลุกเคล้า โอ้โห
แล้วถ้าคลุกเราคลุกยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเติมอะไรหรือเปล่านะคะทุกคนก็ขอค่อยๆคลุกไปทีละนิด
ถามว่าเราเชื่อใจตัวเองไหมว่าเราจะทำออกมากินได้และหน้าตาดีและอร่อย ไม่ <laughs> ไม่
เรามาลองไปด้วยกันค่ะทุกคน
ใช่
ถึงขั้นตอนแห่งการจับจดทำซ้ำ
ใส่ทีละแผ่นนะครับทุกคน
<laughs> มาเดิมอันแรก
เนี่ยใส่อย่างเงี้ยลงไปทีละแผ่น
ค่อยๆวางเรียง
จนมันถมจนเต็มโมเนี่ย
นี่แหละพันชั้น
3และเช้งอีก997เอง อ่ะ996แล้วโอเคเยี่ยม very good ทำต่อไป
A few moments later.
นี่
เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมากระตุ๋ยนึง
เช้งดูสนุกอะหน้าเช้งดูแบบเพลิดเพลินและมีความสุขอะไรเงี้ย ตอนแรกก็จะถ่ายเป็น time lapse นะครับสุดท้ายกูต้องมานั่ง ช่วยมันนะครับ วางทีละอัน
เพราะมันนานมากอะ
วางทีละชิ้นนะครับช่วยกันไป
มันต้องค่อยๆวางทีละชิ้นนะทุกคนเข้าใจไหม
สองคนตายายนะครับ
มันถึงได้ขึ้นลุงป้าพอไหมมึงตายายแล้วเหรอ
โอ้ลำบากยากเย็นมากอ่ะทุกคนขอไปทำต่อแป๊บนึง
<laughs> อัปเดตจ้ะทุกคน มันไม่พอ นี่ตอนนี้เพิ่งได้ประมาณเท่านี้นะคะมันที่เราฝานแล้วก็หมักไว้อะมันเหลือแค่นี้แล้วเพราะฉะนั้นล็อกก็เลยต้องไปฝานมาเพิ่มค่ะยังเหลือมันอีกลูกหนึ่ง <laughs> ได้ประมาณเท่านี้จริงๆมันยังมีที่เหลืออีกนะเนี่ยได้อีกหน่อยนะเนี่ย จะไม่ไหวแล้วเจ้า
พอแล้ว
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวให้เอาเข้าเตาอบอุณหภูมิประมาณ230องศาเซลเซียส
เป็นเวลา
แป๊บเดียวเอง1 ชั่วโมง
<laughs> 1 ชั่วโมงครับทุกคนเพื่อทำให้มันเนี่ยมันสุกทุกชั้นทุกชิ้นเลยนะครับ
ใช่เพราะมันหนามากนะแก
1 hour later.
อบเสร็จแล้วทุกคนผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับนี่น้องก็จะแบบว่า หน้าตาเหมือนมันอบนะครับตอนนี้สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือหาอะไรหนักๆครับ เพื่อกดให้มันเขาแบนเพราะว่าเราอยากจะให้เขาแบบว่ามันฝรั่งแต่ละแผ่นเนี่ยมันอัดกันแน่นมากที่สุดให้อากาศเหลือน้อยที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นอีกประมาณ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงทุกคนนั่นแหละ ไป
3 hours later.
นี่คือสภาพของน้องออกมาไงดีวะความทีเดียวเลยเนาะ
คว่ำเลย คว่ำ
ลุ้น1 2
กูว่ามันจะเละตรงนี้แหละ
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาก็ดูแข็งแรงอยู่นะ
เขาดูรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไหม
ดูรวมอยู่นี่นี่นี่เนี่ย ไอ้โอเคไหนน้องแก้ผ้าสิลูก
ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยประกอบไปด้วยโอ้โหมันฝรั่งแผ่นเป็นพันชิ้นเลยทีเดียวนะครับ
เขารวมร่างกันเป็นก้อนเลยว่ะ
ใช่มันฝรั่งทั้ง 3,000 กว่าชิ้นนะครับก็รวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวไปแล้วครับ
ในบอกพันชิ้น
อ่ะเอาเหรอ
นี่
ดูดีดูดีมากดูดีมาก
เฮ้ย เอาจริงป่ะมันหอมด้วยอะ
เพราะว่าเราแบบใส่กระเทียมพริกไทยอะไรลงไปนะครับ
ต้องอร่อยนะเลยแค่นี้ก็หิวแล้วล่ะล็อก
เฮ้ยยังไม่ได้เพราะว่าเราต้องหั่นเขาให้เป็นแว่นๆนะครับให้พอดีคำ
แว่นอะไรเราเป็นชิ้น
เอาเป็นชิ้นกูลืมกูใช้คำศัพท์ผิด
เราจะหั่นเขาประมาณอย่างนี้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 ไหมเพื่อที่จะเอาเป็นทอดเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายคือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห โคตรมันแน่นมากดูดิโคตรแน่น
มันแทบจะเป็นนี่หันไปหาแสงสว่าง
คนนี่คือแบบแทบไม่เห็นแบบร่องรอยว่ามันมีอากาศเลยนะเว้ยดูดิมันแบบ
นี่แต่จริงๆแล้วนี่ฟ้องให้ดูว่าเขาเป็นแบบนี้
โหอ่ะอันต่อไปเลย
หรอมันดูดีมากเลยอ่ะน้องดูใจ
มัน
ขั้นตอนต่อมาก็คือเอาไปทอด
ช่วง ASMR ของแท้ต้องมีไม้โทด้วยเจ้าค่า
ASM
Oh my god รส
อร่อยมาก
ซอสมะเขือเทศ
ซอสชีสกับ ซอสทรัฟเฟิล กรอบมาก มากินด้วยกันนะ มันหิว
ASMR ASMR 2 3
ชนชนชน อ่ะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นเฟรนช์ฟรายที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยมันกรอบมากแล้วมันกรอบข้างนอกแล้วข้างในมันชุ่มฉ่ำเพราะว่าข้างในมันยังมีความเป็นมันฝรั่งอบอยู่นิดนึง
การันตีว่าอันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่กรอบที่สุดในโลกจริงๆกัดแล้วจนแบบตกใจว่าไม่ใช่แข็งนะคือเสียงมันดังมากมันกรับอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่คือเราใช้เวลากับการทำเมนูนี้ไปทั้งหมดประมาณ5ชั่วโมงทุกคนรวมตั้งแต่เตรียมของรวมทอดจนกว่าจะได้กินเนี่ยคือคุ้มค่าเวลามากๆครับ
มันมีหลายสูตรนะมันมีสูตรที่มัน15ชั่วโมงแต่ว่าสูตรที่เราเอามามันเร็วกว่าหน่อย
นี่เราเร็วกว่าตั้ง10ชั่วโมงสุดยอดจับมือ
แต่ว่าได้ดีอร่อยเด็ดคือวันไหนวันหยุดนะทุกคนลองดู
ต้องลองทำต้องลองตำกันดูทุกคนมันอร่อยมาก
หาเวลา มันดีจริงๆอร่อยมาก
นั่นแหละทุกคนคลิปนี้ถือว่าฟินมาก
แล้วคือร้อนๆอ่ะ
อยากให้ทุกคนลองไปทำกินกันดูอร่อยจริงๆนะครับ
ดม
ทำร้ายอีกแล้ว
<laughs> อยากให้ได้กลิ่นนะทุกคน อ่ะบิโชบิโชบิโช
บีโชบีโช กรอบมาก
ดูดิ
โอ้ย
ว้า
เหลือชิ้นเดียวนะครับบอกเลย <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้เหลือชิ้นเดียว
ไอ้เมื่อกี้ 6 แถวอะแค่นี้
แล้วก็เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยดำหรือว่าเกลือกระเทียมเนี่ยเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นด้วยจริงๆนะทุกคนนั่นแหละครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ใช่ก็คลิปนี้เราสองคนขอตัวเดี๋ยวต้องไปวิ่งต่อนะครับหลังจากกินคลิปนี้นะครับเพราะว่ามัน ก็น่าจะอ้วน
อ้วน ใช้ได้ แต่การันตีว่าเมนูนี้ดีจริง
อร่อยมากมากมาก
แนะนำให้ไปลองคลิปนี้ไปละพูดจริง enjoy eating มากจะหมดแล้วหรอก
คือโหฟินมากจริง ต้องลองไปกินลองไปทำกินกันดู
พูดเลยเดี๋ยวได้ทำซ้ำอีก ดี แต่จำไม่ได้แล้วว่ากูปรุงอะไรไปเท่าไหร่ <laughs> จริงๆมั่วมาก ขยุมขยุมมั่วตัวมาก